ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด แล้วก็แผนงานโครงการต่างๆเนี่ยให้ให้ขยับออกไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสนอข้อมูลเดิมจากที่เราสรุปงานเอาไว้ช่วง เอ่อ เก้า สาม หกเดือนนะครับ เรามีพื้นที่เป้าหมายอยู่ แปด อำเภอนะครับ คืออำเภอเมือง ศรีสวัสดิ์ ทองผาภูมิ หนองปลือ สังขะ ท่าม่วง ด่านมะขามเตี้ย และอำเภอเลาขวัญนะครับ ซึ่งอำเภอเลาขวัญเนี่ย เอ่อ เสนอทำงานเต็มพื้นที่ทุกตำบลนะ เป็นอำเภอต้นแบบนะครับ เรามีกลุ่มเป้าหมายที่สำรวจอยู่ในแปด แปดอำเภอเด็กปฐมวัยนะครับ สพดอยู่ เก้าพันหกร้อยหกสิบสาม คนนะครับ แต่ช่วงเดือนมีนาเนี่ย กสศขอให้เราเพิ่ม เพิ่มจำนวนการสำรวจปฐมวัยเพิ่มขึ้นนะครับ เต็มพื้นที่จังหวัดนะครับ ซึ่งเราก็ทำการสำรวจไปได้ สองพันสามร้อยสี่สิบ รายนะครับ เด็กและเยาวชนนอกระบบเนี่ย เรามีเป้าหมายการสำรวจอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ ได้ทำการสำรวจไป สองพันสามร้อยแปดสิบ รายนะครับ และมีเด็กที่เข้า เข้าเกณฑ์การช่วยเหลืองบประมาณ สี่พัน อยู่ สี่ร้อยเจ็ด รายนะครับ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เข้าร่วมโครงการอยู่โครงการแห่งละ สองหมื่นห้าพัน เนี่ย ยี่สิบห้า แห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นผลการประชุมตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง มานะครับ
อ๋อมีมีมีเอกสารอยู่ด้วยไหมครับเนี่ย
นะ
เอกสารอยู่ในนี้ใช่ไหม
ชัดนะชัดอันเนี้ยมันเริ่มเราเริ่มปีปีปีหนึ่งเนี่ยเราเห็นภาพชัดแม้กระทั่งอย่างที่ปอรายงานมาเบื้องต้นที่เราประสบปัญหาเล็กน้อยเรื่องสี่ร้อยบาทยังมีงานยังมีการเอาเงินไปซื้อขนมก๊อบแก๊บให้เด็กเลยซึ่งซึ่งมันมันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของที่ลงไปช่วยเหลือเรื่องอาหารเช้าซึ่งอปปทเบิกให้ไม่ได้แต่ไอ้สี่ร้อยเนี่ยมันอาจจะช่วยได้นะครับนี่คนของเราเองพวกผู้นั่นเองก็ยังยังมีความคลาดเคลื่อนอันนี้เดี๋ยวเราเรารู้เห็นรู้รู้เหตุแล้วล่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมาใส่กระบวนการเรื่องนี้กันก็จะอยู่ในเนื้อหาของสื่อด้วยคือเขาว่ากันครับว่าว่ายังไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวอาจารย์รัศกาก็จะเขียนเรื่องนี้ให้แล้วก็บอกว่าเออตรงนี้จะจะสโคปจุดตรงไหนนะอ่าตอนนี้ก็วาระนี้ก็ก็อยู่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องติดต่อคุณจตุพรงั้นงั้นผมผม